วันนี้เรามาเล่นเกม วินนิ่ง ครับ หรือ PES สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นอัปเดตของเครื่อง พี เอส ทู นะครับ เราเล่นผ่าน Emulator ในคอมพิวเตอร์หรือ notebook ก็ได้นะครับ ง่ายๆครับ แค่เป้าเสียบแฟลชไดรฟ์เปิดโปรแกรมครับ เลือกเกม แล้วก็เล่นได้เลยนะครับ รอโหลดสักแป๊บหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นเครื่อง พี เอส ทู นะครับ หรือ พี เอส สอง ที่เราเล่นตามห้างครับ คนจะคุ้นกับภาคนี้มากที่สุด เป็นภาคที่มีเครื่องหยอดเหรียญตามห้าง คนชอบเล่นกัน เกมนึกถึงสมัยก่อนครับ ที่ว่าเราเล่นกันเล่นวินนิ่งตามห้างก็จะเป็นตัวนี้แต่นี้มันจะอัปเดตนักเตะใหม่ทั้งหมดเลย เหมาะสำหรับคนที่แบบอยากเล่นแบบออฟไลน์ครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปแบบต่อ Wi-Fi เล่นเกมแบบ eFootball เวอร์ชันใหม่ มันต้องใช้ใช้เน็ตเล่นใช่ไหม ถ้าเป็นตัวนี้จะออฟไลน์เล่นได้เลย แล้วก็เล่นกับเพื่อนได้สองคน เล่นง่ายดี นี่ต่อจอยก่อนนี่มันก็จะอัปเดตใหม่ให้แล้วเราดูอัปเดตนักเตะ อันนี้จะเป็นอัปเดตนักเตะล่าสุดนะครับ นี่จะเป็นจะเป็นดูหน้าตาก็จะเหมือนตัวจริงเลยครับ ถ้ากราฟิกก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับ เอาเล่นในคอมรับคนเครื่องไม่แรงก็เล่นได้ครับ เล่นกับเพื่อนสนุกสนุกเพราะการที่มันเป็นตัวของ พี เอส ทู หรือ พี เอส สอง เนี่ย มันไม่มีไวรัสนะครับ อันที่จริงแบบของคนที่เป็นทำแบบออฟไลน์ของ pc แท้ๆก็มีครับ จะสวยกว่า แต่ว่ามันมันเสี่ยงกับไวรัสครับเลยไม่แนะนำให้เล่น ตัวนี้มันไม่มีไวรัสอยู่แล้วว่ามันเป็น Emulator นะครับ เครื่องไม่แรงก็เล่นได้มันจะหลีก นะก็ลองเล่นดูนะครับ
It's in my muscle memory, I'm pretty sure. I recognize you, there is something in your eyes. Won't let you get away tonight. You leave me in the dark. I'm stumbling around like I'm a question mark. Wondering if you're around to catch me if I fall. If I come crashing to the wall, will you light me up, jumpstart my
อันนี้ครับ กราฟิกก็ดีขึ้นครับ ไม่ได้ขี้เหร่ครับ เพราะมันเล่นผ่านคอมพิวเตอร์มันปรับแต่งได้เยอะ
We have already started here. Well, he is one of those unmissables in midfield, isn't he, Ray?
นี่ครับเหมือน ที่เราเล่นในห้างนะครับ เพ ย์ทู
He's six feet three. He appears to be in charge of everything.
Yeah, he doesn't do stealth. Uh, a player with the perfect blend, Peter, of, of brain and brawn, and a great playmaker who I expect will do all the conducting in this lineup now.
เฮ้ย
Yeah, all in the genes as well. His big brother, of course, a Brazilian legend. His little brother's not so bad
ปรับแต่งสักหน่อย
either.
Well, footballing greatness runs thick in the Sousa family.
And it's back. Mbappe has got himself a free kick. So who is the target now? Oh, he did the hard part right, but fluffed the finish.
It was a great position, but he's managed to miss it completely.
Bruno Fernandes. Well, that's surely a foul free kick.
Marco Asensio.
And gets the ball back.
Fabian Ruiz. Mendes. Marquinhos.
Keeps possession.
Oh, he's going to be pulled back for that one.
ก็ประมาณนี้ครับเกม ก็เหมือนเครื่อง พี เอส ทู ที่เราเคยเล่น
Oh, great chance! Well, it was a chance, but meat and drink for the keeper.